สวัสดีครับผมเจอกันอีกแล้ววันนี้เราก็มาติดตามงานของลุงอุ๊อยู่ที่บ้านหนองสาดตำบลหนองไฮอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี รถคันนี้ได้ทำการติดตั้ง เกลียวดัน คอสปริงสายพานคู่ตู้เบาแล้วก็ ขยายปาก นี่ครับ งานขยายปาก รถคันนี้ก็เกี่ยวข้าวไปแล้วประมาณร้อยกว่าไร่แล้วครับผม พอดีมีปัญหา ตัวจานของลูกหมุนตัวหน้าน็อตมันเสีย น็อตตัวเมียตัวที่ติดกับจานมันมันเสียมันยึดน็อตไม่ได้ ก็เลยได้เข้ามาทำการเปลี่ยนให้กับลุงอุใหม่ นะครับ
บอกว่าย้อนทางหลังเห็นไหม
ช่างกำลังทำการติดตั้งให้
เออเออเออ เออขึ้นหน่อยนึงเออ ลงหน่อยนึง นี่ละ
เดี๋ยวเราจะมาสอบถามลุงอุว่าเกี่ยวได้กี่ไร่แล้วลุงอุเกี่ยวข้าวได้กี่ไร่แล้วครับ
ได้ร้อยประมาณร้อยเศร้าละ
ลอยซาวแล้ว
ร้อยเศร้าละ
ตัวอื่นได้มีปัญหาอย่างบ่มี
บ่มีบ่มี
แค่ตัวเดียวนี่แล้วเนาะ
ตัวเดียวนี่แหละ
เกี่ยวข้าวมือหนึ่งมือละจักไร่ลุงอุ
ก็เศร้าอยู่
ซาวอยู่
เศร้าอยู่เศร้าอยู่
หลังจากที่ขยายปากมาแล้ว
แม่น
ข้าวล้มกับเกี่ยวดีลุงอุเกี่ยวข้าวล้มไร่เท่าไหร่อยู่ทางนี้อุดร
อ่าที่เกี่ยวมากกับพันสอง
พันพันสอง
พันสองมีน้ำมีตม
มีน้ำมีตม
มีน้ำมีตม
ครับถ้าข้าวล้มธรรมดากะ
พันหนึ่งละ
พัน ถ้าข้าวตั้งธรรมดา
ก็ แปดร้อยห้าสิบก็ร้อยแล้วแต่เขาที่เขานั่ง
อืมครับผม ลุงอุบอกราคาเกี่ยวข้าวเขตอำเภอเมืองอุดรราคาดีมากครับผม ไร่หนึ่งตกไปพันกว่าบาท นะครับหลังจากที่ขยายปากมาแล้ว ข้าวล้มนะครับผมที่ลุงอุเกี่ยววันละยี่สิบไร่ สิบห้าถึงยี่สิบไร่ ครับผม เรามาติดตามงานเดี๋ยวรอช่างติดตั้งงานเสร็จเรียบร้อยเราก็จะทำการทดสอบ อย่าลืมนะครับผมหลัง สนใจติดต่องานขยายปากเกี่ยวดัน กอสปริงหรือตกแต่งรถส่วนต่างๆก็โทรสอบถามเข้ามาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม สอง สาม สอง เบอร์เจนวรัตน์ โทรสอบถามเข้ามาได้หรือทางเพจอูประสิทธิโชคการช่างสกลนครก็สอบถามเข้ามาได้ครับผม อย่างนี้เป็นงานบริการหลังการ ขายของเราไปแล้วเรารถมีปัญหา ก็เข้ามาดูแลให้กับลูกค้า นี้ลูกลูกค้าแจ้งไปเมื่อ วันก่อนวันนี้ก็มีโอกาสได้มาทางนี้ก็แวะเข้ามาดูแลให้กับลูกค้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมสวัสดีครับ